ยวเดี๋ยวมายังไม่ทันได้พูดสักคำเลย จะกินกันแล้วเหรอแม่
จริงจ้ะแม่ ให้พูดสักคำก่อนก็ได้
แม่จ๋า
แม่จ๋า
แม่จ๋าอย่ากินพวกหนูเลย พวกหนูอยากโตไปมากกว่านี้ คือถ้าถ้าพวกหนูโตขึ้น พวกหนูจะเลี้ยงดูพวกแม่อย่างดีเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เชียร์หรอกไม่เรียกจะค้นหรอกลูก
แม่ก็สงสารพวกลูกทุกคนนะลูก แต่ลูกไม่สงสารพวกแม่ทุกคนบ้างหรือ
ใช่
เกิดชาติหน้าค่อยมาเป็นลูกแม่ใหม่นะ แม่จะหาพ่อให้หล่อกว่านี้อีกลูก
ไม่เอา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 กลัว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 
กินกิน กินอย่าให้มันกิน
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยพี่จะคลอดแล้ว
รอบนี้มันจะมาพวกใครกูเด้อกูว่าเด้อ
โอ๊ย ฉันปวดท้อง
เอาขาจักไปแกงได้พักกิน
อีกทีนะจ๊ะ
เฮ้ย
กลิ่นเลือดคล้าคลุ้ง
ไปกินมา
นั่นสิน้องสิเบตเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมทำไมพี่ๆเราถูกกินล่ะ
ป้าป้าเขาหิวนะลูก พวกเราไม่ได้กินอะไรมาหลายเดือนแล้ว ออกไปไหนก็ไม่ได้ ตาก็บอด
แม่
แม่จ๋า
แม่
แม่จะกินเราไหมจ๊ะ
แม่จะกินเราเหมือนพี่ๆไหมจ๊ะ
ไม่ แม่จะไม่ทำ โอ๊ย
แม่ แม่จ๋า แม่อุตส่าห์ดูแลลูกมาตั้งเก้าเดือน ให้ลูกได้ตอบแทนแม่บ้างนะ
ไม่ ลูกแม่
ให้ลูกได้ตอบแทนแม่บ้างเถอะ
ใช่จ้ะ ให้ลูกได้ตอบแทนแม่บ้าง กินลูกเถอะ
เฮ้ย เพื่อนเขายานตาย สูอยากเถือกินเหรอ ดีคือกัน แต่ก่อนที่เป็นอาหารของพวกแม่แม่มาลองเพลงกูฟังจากเพลงก่อนมา ลองเพลงให้ฟังจากเพลงแน่ ให้เนื้อมันอารมณ์ดีจะได้กินอร่อยอร่อย
แม่
ไม่เป็นปี
น้ำตาย่อยคิดหอดหอยความหลังอับอายเฝ้าถือเขาพังสิ้นหนทางแก้ไข เอาไม่เป็นปีเขียนด้วยก่อนกีฐานไฟ ว่ากระท่อม ทำใจ ติดเป็นป้ายคน อ่าน
เข้าบ้านบ่ได้นอนเลี้ยงไก่อยู่ทุ่งนาเมื่อวันน้องวิวา ฝากไข่ไก่มาเอาผ้าควัน จากวันนี้อายสิขอเหตุใจให้เป็นทานเอาเสียงนกกาจอบควันอยู่ในกระท่อมทำใจ
จากวันนี้อายสิขอเฮ็ดใจให้เป็นทานเอาเสียงนกกาปลอบขวัญอยู่ในกระท่อม ทำใจ แม่ แม่กินลูกเถอะ
แม่กินลูกเถอะนะ
ผู้นี้กูว่ากินมันน้อยปีบ่ขม
แม่ก็อยากเฮ็ดมาไดเนาะ
นี่ กูจะกินผู้นี้
แม่ก็ต้องเฮ็ดนะเพื่อความอยู่รอดของแม่
เอา
เจ้าเข้าใจแม่เนาะ
แรงมาก ใช่ล่ะเนี่ย มันเป็นซุ่มขาลักหอเมียบ้านละตี เด้อมาคอแต่แท้เด้อมา
พี่ๆจ๊ะ นี่เนื้อของลูกฉันจ้ะ
ใช่ล่ะ
มีก็ของฉันจ้ะ
อ้าว แล้วของเผาล่ะ
ไหน
อยู่ไหน
เอามาแม่
เออคือ
เฮ้ย
คือ นี่ คือ
เอาพวงไข่มา
นางเผา อย่าบอกว่าแกยังไม่ได้ฆ่าลูกนะ เออ
เออใช่ใช่ถ้ายังไม่ฆ่าเอามานี่เดี๋ยวพี่ฆ่าเอง เอาอยู่ไหน
อยู่ไหน เออ พี่พี่จ๋าพี่พี่จ๋าฉันฆ่าแล้วจ้าฉันฆ่าแล้วแป๊บ
แม่
ไหนล่ะ
นึงไหนล่ะ แป๊บนึงจ้ะพี่แป๊บนึง
ไอ้เผา
นี่จ้ะพี่เนื้อของลูกฉัน
แบ่งกัน
ฉันแบ่งให้จ้ะ
เฮ้ย
ขอบใจนะ
พี่กำลังหิวข้ากำลังหิวป้าป้า
เนี่ยคือกุยแท้ กูว่า เนี่ยข้างขึ้นแล้วกูว่านี่ โอ้เขียงนี่มันเป็นแต่ชื่อโอ้
อีหลีเป็นแงดแงดเนาะ
ไปไปกินอิ่มอิ่มไปสูอิ่มไป เนี่ยอิ่มแล้วเขาก็ไปนอนเวนมีซ้ำนั่น กินแล้วสแต็กแล้วก็นอน
ลูก อย่าเสียงดังไปเดี๋ยวพ่อป้าเขาได้ยิน
ไปกันหมดแล้ว
ลูกยังไม่ตาย
หนูขอบคุณแม่นะจ๊ะ
ยังไปปะ ยังยังปะ ยังกูบ่เนี่ย
หนูสัญญาหนูจะดูแลแม่และพวกป้าๆเอง
ได้จ้ะรุทเสน แม่ตั้งชื่อนี้ให้เจ้าจะได้คล้องจองกับพ่อเจ้า ที่ชื่อรถสิทธิ์
พ่อ แล้วพ่อล่ะจ๊ะ
พ่อของเจ้าอยู่เมืองยักษ์ ยักษ์ตนนั้น เป็นตนที่ควักตาแม่และป้าป้าไป
เขาทำแบบนั้นไปทำไมอ่ะแม่ เขามีความสุขเหรอ
เขาถูกมนต์สะกดลูก
คงดีเนาะ ทำแบบนั้นแล้วมีความสุข หนูสัญญานะแม่ หนูจะทำให้แม่มีความสุขเหมือนกับเขามีความสุข
แต่ลูก
แม่ค่อยๆเดินนะ ฉันมายินดีกับรักที่สดใส ยินดีที่เธอได้พบเจอ คนที่ดี คนที่ควรคู่รักของเธอ
ป๊าป๊า เมลัยคิดถึงแม่
โอ้ยนี่ลูกแล้วตัวนี้ โอ้ย แม่เจ้า จักเป็นหยังจักบ่มาหาเจ้าจักเถื่อ โอ้ จักว่าเครียดนักเครียดหนาอีหยังให้นางสิบสองแล้วเบิ่งลูกเต้ากับบ่แม่น เฮ้ย เฮ้ยสาเหตุ จักว่าเป็นหยัง มีลูกตั้งสองคน เป็นตาหักเป็นตาแพงปานนี่ ยังไปอ่อนซ่อนลูกสิบสองอยู่
ป๊าป๊าทำไงให้แม่ท้องเหรอ
โอ้ยเนาะ จะเป็น เฮ้ย มาถามหยังจังสิเฮ้ย เดี๋ยวไงมากกับโหดอกกีฬา
อ๋อหนูอยากรู้หนูอายุสิบแปดปีแล้วนะ
โอ้ยอันพ่อกับแม่คือจังเว้าภาษาไทยคือพากันเว้าภาษาฝรั่งเศสบัดนี้
เป็นคนฝรั่งเศสไง
โอ้ย
ลูกครึ่ง
อยากหูจักปีก่อน
สิบแปดปี
สิบแปดปีบริบูรณ์แล้วเด้นี่เนาะ กะสิแม่นซิ่งซิ่งอยู่บ่จักกะสิบ่เคยบ่ว่า โอ้ย <coughs> กะสิแม่นกึดกึดผู้นั้นเนาะ
คืออะไรอ่ะ
สิบแปดเนาะ
คืออะไรอ่ะ
โอ้ยจักสิว่าเนี่ยจักสิเฮ็ดให้เบิ่งมา มันบอกบ่ได้ดอกไงมามันก็ฮู้เองดอก
อ๋ออ๋อหนูอยากรู้บอกหนูหน่อ
บ่บ่บ่บอกบ่ได้ดอก
ย บอกแก
ป๊าป๊าแม่ลายดูนี่สิลูกตาเยอะเลย
อ๋อ เยลลี่ลูกตาเหรอ
ห้อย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  โอ้โห เศร้าเรียนแม่เมลี่ ลูก เรียนบ่ได้เรียนบ่ได้ คุณน่ะแห้งเมาแห้งเฮ็ด โอ้ย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันมีอันนี้ด้วย
ลูกตาพวกนี้น่ารักดีออก
บ่ได้บ่ได้แม่เจ้านี่สิมาโกรธให้เฮาเด้
มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
ไว้เอาไว้ซะแม่ เฮ้ย แม่นเมาบ่ฮู้ภาษาเนาะนี่เนาะ แม่เจ้าน่ะแห้งหามนักหามหนา โอ้ย แม่เจ้าน่ะแห้งเครียดแห้งแค้นอยู่ ให้พวกนางสิบสองนั่น โอ้ยเสือมาสั่งเอามาย่ำเรียนด้วยเอามาไว้แม่ อันบอก
นางสิบสอง
ใครอ่ะ
คือใครอ่ะ
โอ้ย กับแม่เจ้าเบิ่งสิเว้าให้ฟัง แม่เจ้าน่ะเศร้าเล่นก็นะ แม่เจ้านั่น ฟังฟังพออยู่บ่ยะนี่
ฟังฟังอยู่
แม่เจ้าน่ะเคยเลี้ยงนางสิบสอง แต่ว่าพวกนางอ่ะหนีไปบัดนี้ แต่ว่าเครียดเคียงนั้นก็ดอกกระเดียจังว่าหนีไป เพราะว่าได้ยินว่า พวกเฮานี่ เป็นยักษ์ อันสู้ฟังอยู่บ่ยะนี่
ฟัง
ฟัง
ซุ่มหมานี่
หมาหยังยักษ์ด้วยนี่
เอายักษ์บ่
เออ
ก็ย้อนว่าเฮาเป็นยักษ์นั่นล่ะ เขาจังหนีไปนั่นย่างสิบสองนั่นแม่เจ้าก็เลยเครียดหลายเสียนะยะนี่
โอ้ย ไม่รู้จะเข้าข้างใครดีเลย แม่ก็ดุพี่กับพ่อก็อะไรก็ไม่รู้ ก็เป็นอย่างนี้แหละเลยไม่มีใครอยากอยู่ด้วย
เอาว่าจังสัน
พูดแบบนี้ฉันจะไปฟ้องท่านแม่แน่
เอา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 
สองคนนี้
เสือฟ้องสันแม่ได้ได
อย่าบอก
พวกห้านี่เพิ่นฉกตุ๊กตากินเหรียญเสืออยู่
บอกแน่
โอ้
โอ้ แพ้อีกแล้วรถเสน ครั้งหน้าข้าไม่แพ้เลยรถเสนเออ ว่าแต่แม่กับป้าป้าเจ้าเป็นไงบ้างวะ
ก็ ดีนะ แต่แม่เผากับเรา ตัดสินใจบอกป้าป้าว่าที่เลี้ยงเรามาจนโต ไม่ได้เลี้ยงเราไว้เพื่อกินเด็กกินเนื้อตอนเล็กอะ
เอ้าทีนี้แกรู้แล้วแกแกว่าไงบ้าง
ก็โกรธนะสิ
อ๋อ
แต่ว่าหายโกรธเร็วนะ เพราะว่าเราอะ หาอาหารไปให้พวกป้าได้เยอะยังไงล่ะ
ก็จริง ตาก็บอดออกไปไหนมาไหนก็ไม่ได้
อืม งั้นเราไปเมืองกันดีกว่า
ดี
จะได้เอาเงินที่เราทำงานไปไปซื้ออาหารให้แม่กับป้าป้ากิน
ดีเหมือนกันไปไป
ปะ ไปดีกว่า
รีบมา
ดู สวยว่ะ
วันนี้ก็ดียิ่งนักเสียเหลือเกิน
อะไรวะ ขอโทษครับ
ใครวะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไร
เอ๊ะ
ท่านแม่
เดี๋ยว ขอโทษนะจ๊ะหนู เดี๋ยว เอ๊ะ ทำไม หน้าเหมือนเจ้าเลยลูก
นั่น นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ เจ้าเจ้าเจ้าชื่ออะไรพ่อหนุ่มน้อย
เออ ข้าชื่อ รถเสน
อะไรนะชื่ออะไรนะ
รถเสนขอรับ
เจ้าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร เจ้าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร
เออแม่ข้าชื่อเผา ส่วนพ่อข้า แม่ข้าบอกว่าเขาชื่อรถสิทธิ์ครับ
ฮะ อะไรนะ
พ่อข้าชื่อรถสิทธิ์ขอรับ
หรือ เจ้า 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 หรือนี่จะเป็น ลูกของนางสิบสองลูกของเจ้า
ใช่แล้วพะยะค่ะ ลูกของนางสิบสองที่ถูกขับไล่ออกนอกวังพะยะค่ะ
<laughs> นางพวกนั้นทำผิดคิดสมควรแล้ว ลูกของนางทั้งสิบสอง ข้าไม่รับเป็นลูกหรอก ข้าไม่เอาคนชั่ว
รถสิทธิ์ รถสิทธิ์ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกลับมาก่อนรถสิทธิ์รถสิทธิ์ฟังแม่ก่อนกลับมาก่อน หลานย่า หลานย่าเจ้าอย่าโกรธพ่อเจ้าเลยนะ
ตอนนี้กษัตริย์ลตสิทธิ์ถูกมนต์ดำของนางยักษ์พะยะค่ะ
ต้องเป็นเจ้านี่แหละ ที่ต้อง ไปช่วย พ่อ และแม่ของเจ้า
แล้ว หลานต้องทำยังไง
ไปที่เมืองยักษ์ ไปเอาดวงตาของนางทั้งสิบสอง กลับคืนมาให้พวกนาง แล้ววันนั้น มนต์ยักษ์จะเสื่อมสลาย พ่อของเจ้า จะจำความเป็นจริงได้ทุกสิ่ง
ครับ หลานจะไป
เก่งมากลูก ย่าเชื่อว่าเจ้าต้องทำได้สู้ๆนะ กลับมาหาย่านะ
ก่อนที่พระองค์จะทรงกลับมา อย่าลืมเอารองเท้าส้นสูงของยักษ์มาให้สมเด็จย่าของท่านนะพะยะค่ะ
ไอ้เจ้าบ้า
เจ้าช่างพูดมากเหลือเกิน
พูดอะไรก็ไม่รู้
เกโนนสัง ปะ
ไป
เราไปกันเถอะ
เดี๋ยวนะ
นี่
นี่คือดินแดนเมืองยักษ์เหรอ โอ้ ใหญ่โต น่ากลัวยิ่งนัก จะมียักษ์ออกมาไหมเนี่ย
ปารถ
ฮะ
งั้นเจ้าไปทางนั้น ข้าจะไปทางนี้ เราจะได้นำดวงตามาให้แม่ๆและป้าๆของเรา
ได้
ไปเราแยกกันเถอะ
โอเค ไว้กลับมาเจอกัน
โชคดี เมืองยักษ์อุ๊บ
โอ้ ข้าข้าขอโทษ
เออ นี่มัน ดวงตานี่
อืมใช่ ดวงตาของนางทั้งสิบสอง ว่าแต่ เจ้าเป็นใครเข้ามาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
เออ ข้าชื่อรถเสน ข้าเป็นคนส่งสาร จากท่านแม่เพื่อเอามาให้แม่ยักษ์ นางมาตรายไงล่ะ นี่สาร อ่ะเจ้าต้องดู
ท่านแม่ฝากอะไรมา ชายผู้นี้เขาเป็นคนดี ให้เขาเข้าไป ในวังแล้วดูแลเขาเป็นอย่างดี งั้น เจ้าก็เข้ามากับข้าสิ เอ่อ อยากกินอะไรไหม
อืม
ข้ามีไวน์ชั้นดีนะ
ท่านแม่เจ้าจะไม่ว่าใช่ไหมนางยักษ์สาตรานะ
ตามข้ามา
แสดงว่าช่วงนี้ เจ้าดื่มไวน์บ่อยเลยสิ
ก็ นิดหน่อยอ่ะ
ไม่นิดหน่อยละมั้ง
นี่ของเจ้า
แล้วของเจ้าล่ะ
ข้าจะยกขวดเลย
เจ้านี่ไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้แม่นางไม่รอข้าเลย
พระจันทร์สวยดีนะ
สวย สวยตั้งแต่ครั้งแรกที่มองเห็นเลยแหละ เจ้านี่ดื่มเก่งจริงๆเลย เป็นพยานในยามฤดูบรรเลงขับขานเพลงรักเพื่อเรา ฉันขอมือเธอเต้นรำกับฉันคืนนี้ ในช่วงชีวิตที่มีจะเป็น